เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานที่ดินให้กับกองทัพบก จำนวนพื้นที่รวม 397 ไร่ 3 งาน 24.4 ตารางวา ในพื้นที่คลอง 6 ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางราชการ และเพื่อสนองแนวพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด ทางกองทัพบกได้นำที่ดินพระราชทานแปลงดังกล่าว ไปพัฒนา โดยดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่เป็นสวนสาธารณะ ซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ประกอบด้วย พื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำ ปริมาณ 599,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่สวนป่าจำนวน 150 ไร่ พร้อมจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ภายในพื้นที่สวนป่า เส้นทางวิ่งและปั่นจักรยาน ความยาว 3,560 เมตร ลานจอดรถ ขนาดพื้นที่ 2,400 ตารางเมตร อาคารสำนักงานจำนวน1หลัง รวมทั้งอาคารห้องน้ำสาธารณะ ลานกิจกรรมสเก็ตบอร์ด สนามฟุตซอลพื้นคอนกรีต สนามฟุตซอลพื้นหญ้าเทียม และสนามเด็กเล่น ภายใต้แนวคิดสวนสาธารณะที่ยังคงความเป็นธรรมชาติของพื้นที่เดิม และให้มีสิ่งก่อสร้างถาวรในพื้นที่ให้น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็น เน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก ที่ถูกจัดวางคล้ายป่าธรรมชาติ การปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามน่าอยู่ เป็นสถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติแห่งใหม่ ในเขตพื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี